รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ได้เป็นส่วนหนึ่งที่เข้าใจปัญหาของเขาเขาต้องการอะไรไม่ชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็คือในส่วนของเข้าใจเข้าถึงพัฒนานะคะก็คือเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจและก็มีความสุขค่ะ
สมเด็จพระเทพท่านเป็นคนเก่ง มีความสามารถก็เยอะ แล้วก็มีความอดทนมุ่งมั่น ท่านไปทุกที่ที่ลำบากอ่ะ ท่านก็ไปอะไรเงี้ย เรายังคิดว่าเรายังเป็นทหารเรายังไปได้ไม่ถึงขนาดนั้น คิดว่าจะทำต่อไป แม้ว่ามันจะเป็นแค่จุดเล็กๆ แต่เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้มันสงบลงได้ก็ดีใจ
คนหนึ่งคนเกิดมาครั้งหนึ่ง จะมีคุณค่าลึกซึ้งเพียงใด มีเพียงความดีที่ทุ่มทำด้วยใจ ตลอดชีวิตสร้างมา จากจุดเล็กๆรวมกัน สักวันก็คงยิ่งใหญ่ ควรค่าจะจารึกไว้ในแผ่นดิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันวรัญสุดาการุญยทัศน์และรายการจารึกไว้ในแผ่นดินค่ะ คุณผู้ชมคะจากสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น ถือว่าเป็นปัญหาที่สำคัญของประเทศไทย ที่ทั้งหน่วยงานทหารและภาครัฐให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ และในปัจจุบันปัญหาต่างๆ เหล่านี้ได้ลดระดับความรุนแรงลง เนื่องจากภาครัฐได้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระดับปกครองระดับท้องถิ่นรวมไปถึงทหารและตำรวจที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ค่ะ และอีกหนึ่งยุทธวิธีที่กองทัพบกได้เลือกใช้ คือการให้อาสาสมัครทหารพราน ซึ่งเป็นคนในพื้นที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนค่ะ แต่หน้าที่นี้ไม่ได้มีเพียงแค่ผู้ชายเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีทหารพรานหญิงที่มีจิตใจที่เข้มแข็งและเด็ดเดี่ยว และปฏิบัติหน้าที่ไม่แพ้ผู้ชาย และพวกเธอได้รับสมญานามว่าดอกไม้เหล็ก เรื่องราวของพวกเธอจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
หน่วยทหารทุกหน่วยผมว่าการช่วยเหลือประชาชนนะตามที่ผู้บัญชาการทหารบกท่านกำหนดไว้ว่า เมื่อมีความเดือดร้อนทุกเรื่องนะทหารต้องเข้าไปช่วยเหลือโดยเฉพาะหน่วยทหารพรานหญิงนะ จะเป็นหน่วยนำนะครับเป็นชุดนำนะครับเรามีชุด เกี่ยมพลเรือนนะครับซึ่งสมัย ดูแลแม้แต่การรักษาพยาบาลเบื้องต้นการเป็นวิทยากร ให้กับ โรงเรียนต่างๆนะครับกับน้องๆเด็กนักเรียนตาดีกาที่เป็นผู้หญิงรวมถึงเรื่องของทหารพรานหญิงไปช่วยเหลือในเรื่องของ การสันทนาการนะครับเน้นความสร้างความเข้าใจ นะครับลดภาพบทบาทของทหารพรานที่มันค่อนข้างจะดูใส่ชุดสีดำเนี่ยค่อนข้างจะ ไม่ค่อยน่าดูในพื้นที่น้องๆทหารพรานหญิงเนี่ยจะเข้าไปช่วยเหลือเยอะนะครับในการสร้างความเข้าใจปรับ เปลี่ยนความคิดทัศนคติของคนในพื้นที่ให้กลับมาชื่นชอบทหารพรานมากขึ้นครับ
ไปพบปะไปซ่อมแซมบ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ ดูแลคนป่วยคนแก่คนเฒ่าในหมู่บ้านนั้นๆ เวลาน้ำท่วมอะไรเราก็ไปแจกของไปแจกอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ทุกอย่างนะคะที่ผู้บังคับบัญชาได้รับมอบหมาย แล้วก็จะควบคุมดูแลของลูกชุด
คือมีการลงพื้นที่โดยการไปเป็นวิทยากรเกี่ยวกับอบรมให้ ตามโรงเรียนเกี่ยวกับ ยาเสพติดอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีงานพบปะยามเช้า เวลามาแบบประชุมเกี่ยวกับ ปัญหาสถานการณ์ใน3พื้นที่อะค่ะ ก็จะหมุนเวียนกันไปอะค่ะ โดยการที่ให้ผบ.หมู่เป็นคน แจกแจงให้อะค่ะ
การที่เหล่าทหารพรานหญิงทั้งหลายลงปฏิบัติการในพื้นที่นั้น พวกเธอไม่เคยรู้เลยว่าในแต่ละวันสิ่งที่จะต้องเผชิญนั้นจะเป็นเรื่องที่ดีหรือเรื่องที่ไม่ดี พวกเธอรู้แต่เพียงว่าสิ่งที่ทำนั้นล้วนแล้วแต่เพื่อประโยชน์และความสุขของประชาชนทั้งสิ้น ถือได้ว่าภารกิจหลักของทหารก็คือการได้ช่วยเหลือประชาชนนั่นเอง
ที่เราจะขาดทหารพรานหญิงผมว่าขาดไม่ได้เลยคือจำเป็นมากๆเพราะอะไรเพราะเวลา สมมติว่าเวลาเขาประท้วงหรือเขามีฝูงชนอะไรอย่างเงี้ย ทหารพรานหญิงช่วยได้มาก ถ้าไม่มีทหารพรานหญิงนี่จบเลยนะ ใช่ไหมเพราะผู้ชายนี่มันจะไปแตะเนื้อต้องตัวคนอิสลามนี่ไม่ได้เลยเขาถือว่าผิดอยู่แล้ว แล้วก็การ ปฏิบัติงานที่ผ่านมานี่ ก็โอเคนะผมว่าเขาเป็น หน่วยหนึ่งที่ช่วยได้มาก
พูดถึงเรื่องทหารพรานอย่างนี้ ถ้าด้านความมั่นคงก็คือโอเคเขาก็ใจใส่ดี แล้วก็เรื่องที่ว่าได้ช่วยชาวบ้านอะไรแบบนี้เขาก็พูดถึงเขาจะ ผู้หญิงกับผู้ชายนะคะมันดูแลกันผู้หญิงเขาจะละเอียดอ่อนมากกว่า นะคะ คือยิ้มเอาคนผู้สูงอายุเด็กเอยอะไรเอาใจใส่ดีค่ะดีมีแจกยานะคะช่วงที่ว่าเดินมาแจกยาตามบ้านนะคะตรวจสุขภาพผู้สูงอายุไม่ว่าจะขอความร่วมมือไม่ว่าอะไรคือผู้กองก็จะให้มาตลอด ถ้าพูดถึงเรื่องประทับใจนะคะประทับใจมากไม่ว่าจะเป็นทหารพวกพี่เขารุ่นระดับผู้กองนะจนถึงระดับรุ่นน้องรุ่นนายสิบนะคะ เขาจะเอาใจใส่ดูแลดีเป็นตลอดและจะถาม สารทุกข์สุขดิบของชาวบ้าน ไม่ยกเว้นว่าเป็นระดับไหนนะคะเขาจะมาดูแลตลอดนะคะ
คุณผู้ชมคะเมื่อเราพูดถึงบทบาทของทหารก็ทำให้เราคิดถึงในแง่มุมของความแข็งแกร่งค่ะซึ่งทหารพรานหญิงของกรมทหารพรานที่ 43 ก็ทำได้ดีเช่นกันค่ะและในช่วงหน้าเราจะกลับมาทำความรู้จักทหารพรานหญิงทั้งสองท่านที่ทำหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กันค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ควรค่าจะจารึกไว้ ในแผ่นดิน ควรค่าจะจารึกไว้ ในแผ่นดิน
คุณผู้ชมคะที่กรมทหารพรานที่ 43 มีกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่จนได้รับรางวัลที่น่าภูมิใจถึง2ท่านค่ะท่านแรกเป็นเจ้าของรางวัลสตรีดีเด่นด้านการส่งเสริมความมั่นคงของประเทศประเภทเจ้าหน้าที่รัฐปี 2557 ค่ะเธอคือสิบโทหญิงจันสุดาขวัญดำผู้บังคับหมู่ทหารพรานหญิง 433 หมวดทหารพรานหญิง 43 เรื่องราวของเธอจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ภูมิลำเนานะคะอยู่จังหวัดตรังค่ะมีความใฝ่ฝันว่าอยากเป็นแต่ว่าหนูสูง150ไงมาสมัครตอนนั้นมา ของกรมทหารพรานที่43อยู่ที่น้ำดำอะค่ะหนูก็มารถตู้เลยค่ะมากับเพื่อน2คนลืมไปเลยว่าจะต้องกลัวนะลืมมาเลยตั้งใจมาก่อนที่จะปฏิบัติงานจริงๆก็จะมีหลักสูตรเข้ามาก่อนให้ความรู้กับกำลังพลทหารพรานใหม่ก่อนเราได้รับการฝึกอบรมแล้วว่าเมื่อลงไป จะต้องทำยังไงจะต้องพูด กับใครบ้างอย่างไรนะคะในหลักๆเลยก็คือในส่วนของทหารพรานหญิงจะสนับสนุนการตั้งจุดตรวจจุดสกัดการสนับสนุนโครงการต่างๆนะคะอย่างเช่นเป็นวิทยากรยาเสพติดให้ความรู้กับเด็กๆสนับสนุนหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ เราดีใจนะที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งที่ เข้าไปได้พูดคุยได้รู้สาธารณสุขดิบของเขานะคะเขาเหมือนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็คือในส่วนของเข้าใจเข้าถึงพัฒนานะคะก็รู้สึกเข้าใจปัญหาของเขาเขาต้องการอะไรไม่ชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครั้งแรกที่สิบโทหญิงจันสุดาต้องจากบ้านและครอบครัวมาไกลเพื่อปฏิบัติงานในพื้นที่ นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สร้างความหนักใจให้เธอเป็นอย่างมาก เนื่องจากครอบครัวของเธอเองไม่ได้อยากให้เธอต้องลงมาอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย แต่เมื่อเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจอันแน่วแน่ของเธอ ที่แม้ว่าจะต้องเจอกับเหตุการณ์ลอบวางระเบิดจนตัวเองได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่เธอก็ยังยืนยันที่จะสานต่อเจตนารมณ์ของตนเอง ครอบครัวจึงไม่ทัดทานเธออีกพร้อมกันนี้ยังยืนยันที่จะยืนเคียงข้างและให้กำลังใจเธอต่อไป
เหตุการณ์วันนั้นได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชานะคะซึ่งได้รับการ ร้องขอจากหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีในพื้นที่นะคะในพื้นที่ในตัวเมืองก็มาขอ กำลังพลหมู่ทหารพรานหญิงจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 43 เพื่อจะไปรักษาความปลอดภัยประตูเข้าออกงานกาชาดประจำปี 55 พอไปก็ ปฏิบัติหน้าที่ปกตินะคะ โดยหนูยืนยันได้เลยว่าไม่ได้มีปัญหากับประชาชนอย่างแน่นอนคือเราให้ความไว้วางใจกับเขาแล้วเขาก็เชื่อมั่นเชื่อใจเราแล้วในการปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติราบรื่นค่ะไม่มีอะไรที่เป็นลางสังหรณ์เลย นะคะ ประมาณเที่ยงคืน สามแยกดอนรักอะค่ะ ก็ จะมีรถคันหนึ่งปาดหน้า แล้วทำให้พลขับนี่เบรกไม่ทันได้ปล่อยหนูรู้สึกว่ายังไม่ทันได้ปล่อยบุ้มเลยนะคะแล้วหนูก็โดนตรงนี้ค่ะ กะโหลกก็เลยกะโหลกร้าวไปเลยก็จะโดนที่ขาแล้วก็จะโดนที่แขนแล้วก็อีกเม็ดนึงอยู่ตรงนี้ยังไม่ออกสักพักหนึ่งหนูก็ตั้งสติได้แล้วก็เปิดประตูมาแล้วหนูก็บอกว่าหมอบนะน้องๆก็หมอบหนูกลัวมากเลยค่ะตอนนั้นว่าหนูรู้สึกว่าถ้ามีลูกที่สองนี่พวกเราคงจะตายกันหมดแน่ๆค่ะแต่ว่าหนูก็ยังกัดฟันว่า ต้องยังไงก็ต้องกลับไปหาพ่อกับแม่ได้หรือว่าอย่างนี้ก็เลย สักพักหนึ่งก็จะมีหน่วยใกล้เคียงมาช่วยเหลือในเรื่องของความท้อก็คือน่าจะมาจากครอบครัวซะส่วนใหญ่คุยใหม่อีกปรับความเข้าใจอีกปรับความเข้าใจแล้วเขาก็ ไม่ได้ซ้ำเติมเขาก็ยังให้กำลังใจกลับมาแล้วก็โอเคมีแรงสู้ต่อไปก็คือเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจและก็มีความสุขค่ะ
ไปรปภงานกันทางเข้าประตูทางเข้าออกกับรถ6ล้อ ก็ทำงานอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ก็เดินทางกลับมาถึง สามแยก ดอนรัก แล้วทีนี้ก็เกิดระเบิดขึ้นมาคิดว่าหม้อไฟมันระเบิดคิดว่าเพราะมันตรงกับเสาไฟด้วยไงคะก็เหมือนกับทุกคนตั้งสติได้ก็บอกให้หมอบอยู่กับรถพอได้เสียงเงียบก็ให้ทุกคนลงจากรถแล้วก็ลงไปหมอบอยู่ข้างล่างจะเจ็บสุดก็คือหมู่แท็กจะโดนที่หน้าแล้วก็ที่ขา ส่วนหนูโดนที่คางค่ะไม่รู้สึกกลัวไม่รู้อะไร เหมือนเราชินไปแล้วชินกับเหตุการณ์มันไปแล้วค่ะแกเป็นคนเรียบร้อย กฎก็คือกฎแกจะเป็นห่วงลูกน้องจะถามนู่นถามนี่ตลอดเวลาออกทำงานค่ะทั้งภูมิใจทั้งดีใจนะคะเหมือน คือเรา มาอยู่จุดนี้เรา มาช่วยเหลือประชาชน
หมู่แท็กเป็นคนนิสัยร่าเริงแล้วก็มุ่งมั่นในการทำงานค่ะ ถ้าตั้งเป้าหมายแล้วก็คือต้องไปให้ถึงค่ะแกเป็นทั้งผู้บังคับบัญชาแล้วก็เป็นได้ทั้งเพื่อนนะคะสามารถปรึกษาได้ทุกอย่างเลยค่ะการทำงานของหมู่แท็กเป็นต้นแบบของทุกๆคนได้เลยค่ะเพราะหมู่แท็กจะเป็นบุคคลที่ พยายามค้นคว้าหาสิ่งใหม่ๆแล้วก็บอกตักเตือนเราทุกอย่างเกี่ยวกับการทำงานค่ะ
ก็ไปทุกที่ที่ได้รับคำสั่งค่ะทำงานเก่งเขามุมานะมาก ใช่ค่ะเขาจะสอนประจำว่าทำงานตรงนี้นะต้องระมัดระวังตัวด้วยดูด้วยว่าต้องทำยังไงอะไรยังไงค่ะ
สิบโทหญิงจันสุดาเนี่ยนะเขา เดิมเนี่ยเขาเป็นอาสาสมัครทหารพรานมาก่อน เขาก็ได้รับความ ทำงานปฏิบัติงานได้ดีครับผู้บัญชาเลยมอบหมายได้ บรรจุให้เป็นใน10กองหนุนนะครับ ก็ทราบว่าก่อนหน้าระหว่างที่ทำงานไปที่เขาก็โดนระเบิดมานะครับ จากการเดินปฏิบัติภารกิจนะเดินทางกลับมาจากรักษาความปลอดภัยก็โดนระเบิด นะระหว่างโดนระเบิดเขาก็ยัง ดูแลลูกน้องยังมีใจสู้อยู่นะครับ เราก็พยายามจะช่วยเหลือนะครับนะถามเขาว่า ไหวไหมเขาก็ไหวตลอดนะทุกวันนี้ก็ยังทำงานปกตินี้รักษาตัวหายแล้วต้องไปหาหมอบางครั้งนะ ก็ยังทำงานตามปกติในงานที่รับผิดชอบก็คือเรื่องของ การสร้างความเข้าใจกับมวลชน นะครับแล้วก็ เป็นพวกหมู่ก็ต้องปกครองบัญชา อาสาสมัครทหารหญิงในสังกัด ก็ถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถคนหนึ่งนะครับ
จากการทำงานด้วยความเสียสละไม่เหน็ดเหนื่อยและย่อท้อของสิบโทหญิงจันสุดาขวัญดำทำให้มีหน่วยงานมองเห็นถึงความมุ่งมั่นและเสียสละของเธอจึงได้มอบรางวัลเพื่อตอบแทนความเสียสละและเป็นกำลังใจในการทำงานของเธอต่อไป
สาขาด้านการส่งเสริมความมั่นคง ในประเทศนะคะก็สาขาเดียวกันแต่ว่าในประเภทของเจ้าหน้าที่รัฐค่ะปี 57 ค่ะ ดีใจมากที่ได้รับเกียรติอันสูงส่งอันนี้นะคะซึ่งหนูว่า มันก็กว่าจะได้มามันก็ยากเหมือนกันนะคะก็ต้องคัดกรองอย่างดีแล้วหนูรู้สึกภาคภูมิใจในรางวัลนี้มากค่ะ
คุณผู้ชมคะจากการทำงานของสิบโทหญิงจันสุดาขวัญดำทำให้เราได้เห็นการทำงานที่มีความมุ่งมั่นและความเสียสละต่อแผ่นดินบ้านเกิดของเธอค่ะและนอกจากสิบโทหญิงจันสุดาแล้วที่กรมทหารพรานที่ 43 ยังมีอาสาสมัครทหารพรานหญิงที่ปฏิบัติหน้าที่ได้ดีเช่นเดียวกับเธอค่ะและในช่วงหน้าเราจะกลับมาทำความรู้จักกับเธอกันต่อช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ควรค่าจะจารึกไว้ ในแผ่นดิน ควรค่าจะจารึกไว้ ในแผ่นดิน
และในช่วงนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับอาสาสมัครทหารพรานหญิงฟาเดียดอมะ ผู้เป็นเจ้าของรางวัลสตรีดีเด่นด้านส่งเสริมความมั่นคงของประเทศ ประเภทอาสาสมัครในปี 2558 ค่ะ ด้วยความที่เธอเป็นคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และเธอต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักจากเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้น เธอจึงเลือกที่จะเป็นอาสาสมัครทหารพรานหญิงที่กรมทหารพรานที่ 43 แห่งนี้ค่ะ
เดิมเป็น คนจังหวัดยะลานะคะ ก็คืออยู่ใน3จังหวัดนี้อยู่แล้ว ที่บ้านก็ไม่มีใครเป็นข้าราชการทหารนะคะ ก็มีแค่เป็นครูอย่างเดียว ก็คือเกิดเหตุการณ์ใน3จังหวัดเราตอนปี 47 ใช่ไหมคะ แล้วก็ ฟาเดียเองก็เกิดการสูญเสียคนในครอบครัวเป็นน้าที่เป็นครูอะค่ะ เพราะว่าปี 50 ก็มีได้ข่าวว่าเขาเปิดรับสมัครทหารพรานหญิง แต่ตอนนั้นก็คือยังไม่สนใจอะไรอย่างนี้ค่ะเอ้ยเป็นทหารเป็นยังไงเนาะ คือข้อมูลเราไม่มีอะไรเงี้ย ก็ลองไปสมัคร ตอนที่ไปสมัครก็บอกแม่ บอกว่า แม่หนูจะไปสมัครเป็นทหารพรานนะ จะไปเหรอ ตัวเองก็ขี้โรคอะไรอย่างเงี้ย ไม่ลองไม่รู้ อ้าว ถ้าลูกตัดสินใจอย่างนั้นก็โอเค ตอนแรกก็คือ ฝึกตัวเราให้เราปรับ สภาพ นะคะ สภาพร่างกายเราปรับก่อน บทบาทและหน้าที่ก็ตั้งจุดตรวจ ลงพื้นที่ไปแจกยาอะไรอย่างเงี้ย งานกรบ้าง งานยุทธการบ้าง เป็นสื่อกลางให้กับผู้บังคับบัญชาเราได้ทั้งประชาชนแล้วก็ผู้บังคับบัญชาเรา ยิ่งถ้าเขาไม่เข้าใจใน